ข้าวนะ
สบายดีน้อง
กินได้หมากหนึ่งนะ หมากนี่บ่มีน้ำหมากน้ำเจ้ามีน้ำอยู่พอดี
สบายดีปะลุงไหมเฮ้ย
มีบ่น้ำ สบายดีป่าลุงพอชิน สบายดีป่าลุงยังสิพาอยู่บ่
เอ้าแม่ติงเปิดไปเจ้าบัดสิมาสบาย
อ่ะสบายดีปะลุง
นะ
สบายดีป่าลุง
งามๆลูก
สบายดีป่าลุงเขาสบาย
ผมบอกกับสองน้องเผือกกันเลยวะเออกับน้องเผือกเห็นยังนะวะก็
อีเผือก
พามาข้าวคายบ่เฮ้ย
อีเผือก
บ่
อีเผือกได้
เอากิน
อือหือ อือหืออือหืออือหือ
แต่คันไผอยากซื้อก็ขายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ซอสแห้ง
เฮ้ยอย่าเฮ็ดลูก อย่าเหยียบมาอีก
เดี๋ยวตัวหนูใช่ แม่จิ้งจะกินมะพร้าว
ไปกินน้ำซีนี่ดิใส่จอกนะ
จอกของข่อยแล้วข่อยเอามา
ว้าย
เอาไปสิว่าหยังเจ้าบ่ได้เอามา
ไปถือ
ถือตอนใดมิน
นี่ถือตอนนี้
โอ้
แม่งก็หมอแล้ว โอ้ยเฮ็ดไปตามประหยัด
โอ้ย
อ้าวจ้า
ขี้เดียดดิ
สบายดีพี่น้องจะเปิดเครื่องได้เดี๋ยวนี้ แล้วข่อยนี่
จะสิ 3 นาทีแล้ว
แม่ติ้งนอนหน่อย
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินมะพร้าวนำกันพี่น้อง เอามาเบิ่งดูม่วง เจ้าสิกินน้ำเยอะ
บอกขี้เดียด
กินหรือบ่กินครับบ่กินข่อยต้นกินมาได้นี่
กินเลย
นี่
ทาน้ำแม่ติ๋ง ทาหน่อยหนึ่ง
เบิ้งแม่ตีนอีร้อยนะ
ไม่มีแต่ขี้ดินเลย
จะน้อยไก่สิต่อกินหอย
ฮะ เอาละ
การไหม
ไปเอา ตาอีผึก
ดูสินปุ๊
แซ่บแซ่บ
แสบแห้งสิ
หัว
ส้มเลย
ไม่กินน้ำตีเลย
ตัว
เอามาสิกี่ตัวยัง กันบ่เชื่อก็กินเบิ่ง อย่าไปบัดนี้
ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยโพตั้งสวรรค์
บ่ได้ส้มก็ได้คิดตัว
บัดกินวานี้บัดตอนแรกก็เจ้าว่าขี้ตัว
ผู้ใดอัดหัวคือมาอัดหมิ่นแท้สิ
บัดกินอยากอิ่มเพราะว่า บัดกินอิ่มเพราะว่า
ไอ้ต้นแม่อาจ
สอแท้ตัว
ไอ้ต้นบ่อันน่ะหรอก
ไอ้ต้นขึ้นมาข้างหลัง
ต้นก็มันอยู่
สมเยอะ
หวาน
โอ้ยมันสิได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ติ้งกันยังว่าหวาน
โอ้ยเจ้าคืออ้อแอเธอ
บ่ได้เอาเองเลย มันสิได้กินอยู่ มุนหมดแล้วแหละมะพร้าวนี่
สบายดีพี่น้อง
บ่เป็นตากินแล้วแหละ นะ
อ่ะปุ๊บโกน พอชิพอชิผ่านแล้วนี่ โดน
คันเก่งก็มาพาซะมินเอ้ย
แล้วก็ว่า
ผ่านได้เลย
เอ้ย
ผ่านได้เลยลอย
เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย มา
ก็งัดบ่วงเลย
ทุลักทุเลมากเลย พี่มาเอานำกันเนาะ
เว้นขอสั่ง
<laughs> บ่เห็นลูก
กินจะอยู่ไหมดิ
อากาศร้อนพี่น้องเจ้าอยู่ไสหาอยู่ตามร่มไม้
เอ๊ะ
ฟังคือแหล่แท้
แล้วยังว่าฝนสิตกมันแห้ง
อยู่ตามร่มไม้เบิ่งมาค่อยสิจิ้มให้ เพราะว่าอากาศร้อน
มันขวมได้นี่ลอย แม่นอยู่เนาะมันสิขวม
เอามาทำไมกันที่เห็นก็ได้
ป้า
จะเกิดอันนี้เฮ้ย
มา
โอ้ยประตูติดนี่ไปไทยมีอ่ะ
อ้าว ลูกกับเมียมันก็บ่คือกันหรอวะ
จะแพงลูกกว่าเมียบ่
อ้าว
ร้อยแพงปะจริงร้ายกว่าข่อยบ่
เอาแล้ว
แฟนเจ้า
ว่าเอามาคืนนะแม่มิน
พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นกะละ
เอ้าทำไมมาจริง
เนี่ยไปกินน้ำปลาจินก่อนกินแล้วอยู่เลย
มันบ่ก่อนอื่นนะมันสิปิดคลิปแล้วเดี๋ยวนี้ มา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 
เอาเรื่องเลย
มา
ถ้ายิงให้เป็นชอบ
โอ้ยเหียสิจะแพ้ กูก็คุณก็ของ
ก่อนอื่นกับพี่น้องต้องขอบใจเนาะพี่ตุ้มพี่น้องเอ้ยทาง กรุงเทพหรือว่าชลบุรีเนาะ ทางชลบุรีเพิ่นฝากเงินมาให้ ฝาก มาให้น้องสลา
3,500
3,500 พี่น้อง
อีร้อยบ้างกินก่อน
500นี่เป็นของน้องมินี่แต่หายไปแล้วบ่
เดี๋ยวให้ไปแล้วก็เอามาให้เบิ่ง
เอามาให้เบิ่งแต่ว่าเงินนะ500ทางน้องมินี่นะฝากมาให้500แล้วก็ของน้องสลานะ
เนาะ
3,000 ของเคย
ใส่เฮ้ย
ลาบ่ได้จักบาทดอกแต่ว่าอยากเข้ากล้อง
มันเจ้าบ่มี ใส่เฮ้ยมันคือ
เบิ่งแหน่มีกันเว้าอีกทางเจ้าบ่มี
อีหยังก็
ทางเจ้าบ่มีอยู่ แต่ว่าอยากเข้ากล้องเฮากะของน้องมินี่ได้500นะแล้วก็
จับช่วยก่อนนี่
ของน้องสลาได้ 3,000
จืดเด้อ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฝากมาทางเฮาโดยตรงพี่น้องเพิ่นฝากมาทางบ่าวนั่นเนาะ
กูจับก่อนเลย ร้อยเรียบมันก็
เพิ่นฝากมาทางบ่าวนั่นบ่าวนั่นเพิ่นเอามาให้ ก็ต้องขอบใจพี่เนาะพี่ตุ้มทางชลบุรี
ขอบคุณเด้อพี่เด้
ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จ
อ
ขอให้ เจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะขอให้
ลูกก็กินเซย
ธุรกิจอิหยังก็รุ่งเรืองเนาะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดแต่ว่าขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองสุผู้สุคนนั่นแหละที่เข้ามาเบิ่งเนาะ FC ทุกผู้สุคนพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน อย่าเป็นอิหยังพี่น้องเอ้ยอยู่กันไปดนๆขอ มีข้าวกิน มีเงินใช้ มีรถขี่
ข้าวหั้นติสิบ่มีกินเฮ้ย มันสิตายเบิดแหละ
มีข้าวกิน มีเงินใช้ มีรถขี่ มีเครื่องบินขี่ ร่ำรวยเงินทอง ฝากมาให้ 3,500 เนาะ รวมทั้งของลูกสาว ก็ขอให้พี่ได้คืนไป
3,500,000 บ่
35 ล้านเนาะ
ว่าแต่
ถืกลอตเตอรี่ 35 ล้านไปเลย
มาแบ่งน้องล้านหนึ่งเด้อพี่เด้อ ถืก 35 ล้านก็ได้
ยังอยากเอาอยู่เดี๋ยวนี้ จั่งใดก็ต้องขอบใจพี่เพิ่นหลายๆ เนาะ เพิ่นก็
บ่แม่นครั้งแรกเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น เพิ่นเคยฝาก
หลายเทื่อแหละ
เงินมาให้เฮา แล้วก็ขนมก็เคยฝาก
แล้วก็ของ
เสื้อผ้าก็เคยฝาก
เสื้อผ้า
หลายเทื่อแล้วเดะ เพิ่นฝากมาให้ก็ต้องขอบใจพี่ตุ้ม พี่ตุ้มเหม็งเนาะ หลายๆ เนาะ
ทาง
ทางหยัง
ชลบุรีเฮ้ย
ก็ชลบุรี เพิ่นอยู่ชลบุรีเนาะ จักแล้วตอนนี้เพิ่นอาจสิย้ายมาอยู่กับกรุงเทพ หรือว่าบ่ได้ย้ายติเนาะ แชทมาหาอยู่ เพิ่นก็น่าสิอยู่ชลบุรีคือเก่าแหละเพราะว่า
อยู่บ่อนเก่าหั้นแหละบ้านเราอยู่ในหั้น
ล็อกดาวน์เด้ ไปหาไปไสมาไสก็ยากเนาะ ก็ต้องขอบใจทั้งพี่ตุ้มเม้ง แล้วก็พี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นแหละ คันบ่ได้มีพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง
ขอบคุณป้าเด้อลูก
ก็ บ่มีวันนี้เนาะ คันบ่มีพี่น้องเข้ามาเบิ่งก็บ่มีทั้งสองช่องเนาะ
ไหน
เห็นว่าสองผัวเมียนี่มีสองช่องพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอบใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นแหละเนาะ เฮาก็ฮู้ว่าแฟนคลับก็สองช่องก็สิแฟนคลับก็พี่น้อง
คนเดียวกันนั่นน่ะเนาะ
คนเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าสองช่องก็ผัวกับเมียเนาะ
ก็
ก็ต้องขอบใจหลาย อ้ายลอย อวยพรป้า
ขอบคุณป้าเด้อลูก ขอบคุณป้าหลายๆ เด้อจ้า
โอ้ บ่ได้
อะ
เอาคืนเงินน่ะ
บ่ให้ดีกว่า
ส่งไปให้ป้าเพิ่นคืน
ขอบคุณเด้อป้า
ที่ฝากเงินมาให้หนูน้อย
ที่ฝากเงินมาให้หนูน้อย
ซื้อขนม
ซื้อขนม
ขอให้ป้า
ขอให้
ขอให้ป้า เว้า
อยู่ดีมีแฮง
เว้าเร็ว เขินละพี่เอ้ย
ร่ำรวยเงินทอง
โอ้ย เทื่อหน้าป้าบ่ฝากขนมให้กินแน่นี่
เออ ขนมเพิ่นฝากมาให้บักหลายเนาะ เสื้ออีก
เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็ทางหลังน่ะ
อย่าชี้ไปทางนั้นดิ
มืด บ่ ทางหลังกล้องน่ะมืดพี่น้องเอ้ย
คันมืดทางนั้นน่ะบ้านเฮา
ไผก็เฮ้ย ฝากเงินมา เออ ทางบ่าวนั่นเนาะ
เออ ฝากมาทางบ่าวนั้น บ่าวนั้น
ต้องขอบใจน้องเขยพี่น้อง
เออ น้องเขย ทางบ่าวนั้น
พี่เพิ่นฝากมาทางบ่าวนั่น แล้วบ่าวนั่นหาก็มาให้มื้อเช้านี้
เพราะว่าเฮาก็เป็นญาติพี่น้องกันพี่น้อง เพิ่นเป็น
แต่
น้องเขย
พี่เพิ่นก็แชทมาบอกอยู่ แต่ว่าเฮาปิดเน็ตตั้งแต่ ปิดเครื่องตั้งแต่
ตั้งแต่คืน
ตั้งแต่ 5 โมงวานนี้
เฮาก็มาเปิดหว่าง 8 9 โมง
แม่น
เฮาขึ้นไปบ่าวนั่นเพิ่นก็เลยบอกว่า ป้าติงอยู่เฮือนบ่ มีพี่เพิ่นฝากเงินมาให้ เฮาก็เลยบอกว่าอยู่ เฮาขึ้นไปบ้านหนองแปเนาะ
เจอเจ้าบ่
บ่เลย เพิ่นก็พามันแม่เฒ่าเพิ่นไปรวมเด้
เออ
ไปเห็นอยู่พุ้น นั่นแหละพี่น้องก็ต้องขอบใจเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ย ฝนสิตก ไผเฮ็ดธุรกิจหยังก็พี่น้องเอ้ย
ขอบใจสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ
ขอให้ประสบ ความสำเร็จสุผู้สุคน แม่น
ที่เขามากดติดตามน้องสาวหล่าช่องน้องสาวน่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ที่ซอยเชียร์ซอยดันเนาะตั้งแต่
ขอบใจ สอบ ขอบใจ40,000ซับแต่ยังบ่ทันฮอดขอบใจล่วงหน้าไว้
ยังหลายบ่
ประมาณยัง200กว่าจ้ะอย่าลืมพี่น้องเอ้ยค่ะไปกดติดตามให้ฮอด40,000ซับเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดมาจนสิ2ปีแล้ว
แม่นฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้วแหละ
ใกล้สิ
เดือน 6นี่แหละน่าสิ2ปี
เฮ็ดมาจนสิ2ปีก็ยังบ่ฮอด40,000ซับพี่น้องเอ้ย
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องผู้อยู่นำกันก็อยู่ไปโดนๆพี่น้องขอบใจหลายๆที่อยู่นำกันมาจนฮอดมื้อนี้เนาะคอยเชียร์คอยชมคอยดันกันไปเนาะที่ชอบหยังก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์
ช่องตลาดนะเจ้ปาดู
กดติดตามเนาะ
จองไผอีก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่อง
ช่องอะไร
ฝากแต่ช่องน้องสาวหล่าบ่
น้องสลา
ช่องอะไรค่ะ
เดี๋ยวแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
ช่องมาจริง
ให้เพิ่นเถียงกันก่อนสบายดี
มาพี่น้องผู้ทางนั้นน่ะ มือตื้อๆเลย
หนูจะซื้อเลยว่ะ
ฝน
11 บาท
ตกทางนั้นนะพี่น้องเอ้ย ทางสะหวันนะเขต มุมนั้นก็สิเป็น ไปละพี่น้องเอ้ย